ประเทศไทยมีนายพลล้นเกินในกองทัพเพราะมีการวิ่งเต้นกันมากยิ่งอายุมากเท่าไหร่ก็ต้องวิ่งเต้นขอตำแหน่งนายพลเพราะเงินเดือนสูงพอเป็นนายพลกันมากงานที่ทำในกองทัพก็มีน้อยลงขณะนี้มีนายพลเป็นจำนวนราว หนึ่งพัน นายปีห้าแปดกองทัพจึงมีนายพลที่ว่างงานจากการทำหน้าที่เป็นทหารประจำการเลยมีเวลาและอิทธิพลเข้าไปหารายได้พิเศษทั้งไปเป็นสวไปเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจไปจัดมวยไปพ่นยาฆ่าเชื้อไปเป็นจิตอาสาไปตีกอล์ฟไปคุมซ่องไปทำงานในธุรกิจเถื่อนต่างๆจนกระทั่งไปสมคบคิดกันทำรัฐประหารปล้นบ้านกินเมืองกันมาหลายครั้งด้วยกันแกเคยบอกผมว่ามีนายพลในกองทัพตำแหน่งใหญ่ได้รับเงินเดือนพิเศษหรือเป็นเงินส่วยจากการทำหน้าที่นอกราชการหลายคนตัวอย่างหนึ่งก็คือรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า แกเล่าว่ามีนายพลคนหนึ่งได้รับคำสั่งให้เอาลูกน้องไปยึดอำนาจจากรัฐบาลทักษิณมีการเอาเงินใส่กระเป๋าเดินทางแบบมีล้อลากน่าจะมีเงินราวหนึ่งล้านบาทแจกให้กับนายพลที่เอาลูกน้องมาร่วมยึดอำนาจนายพลคนนั้นเอามาเลี้ยงสังสรรค์ลูกน้องหลายคนแกยังบอกอีกว่าลดนายพลออกไปอีกครึ่งหนึ่งจะเหลือนายพลราวห้าร้อยคนบริหารกองทัพกันได้สบายมากและจะประหยัดเงินแผ่นดินอีกปีละราว ห้าหมื่น ล้านบาทตัวเลขเหล่านี้จริงเท็จประการใดไม่ทราบเพียงแต่เอาคำบอกเล่าของแกมาถ่ายทอดให้ฟังอยากรู้ลึกรู้จริงยิ่งขึ้นในการใช้จ่ายงบประมาณเกินตัวของกองทัพไทยไปกว่านี้คงต้องขอให้สสเบญจาแสงจันทร์พรรคก้าวไกลช่วยไปขุดมาให้สาธารณชนได้ดูความสกปรกโสมมของนายพลแห่งกองทัพไทยกันทั่วหน้าต่อไป